อันนี้ของพี่หมีครับ ยังครับ ก็บอกครับ เฮ้ยคิดถึงไอ้โต๊ะเว้ย ผมดูไฟให้กับยี่สิบหกอย่าโทษผมเลย ไม่ต้องหรอก
นี่เราก็มากินส้มตำร้านแซ่บกัดฟันอีกนะคะ ก็ โห เนี่ย หน้าหนาวนี่นะ มายืนหน้าที่ปิ้งปลานี่แบบว่าได้อารมณ์มากเลยนะ โอ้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 อ๋อเขามาย่างอย่างนี้ อืม วันนี้วันจันทร์เขาต้องมาขายตรง หน้าร้านนั้นขายริมฟุตบาทไม่ได้ ปกติเขาจะขายตรงข้างริมฟุตบาท แต่ว่าเนี่ยขายไม่ได้ ต้องมา ขายหน้าร้าน โอ้ขายดีแล้วเนี่ย มีไก่ทั้งสาม สามแถวเนี่ย ไก่หมุน ส่วนส้มตำเขาก็ตำอยู่ข้างในนะ ไก่ตัวละ สองร้อยครึ่งตัวร้อยยี่สิบ แล้วเหล็กมันไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนครับอันนี้ไม่ร้อน
อ๋อเหรอ
ครับผม
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
เออ ไหนจับให้ดูใหม่สิ
เนี่ยครับ
ไม่ร้อนเหรอ อ๋อ เออเขาไม่ร้อน คนขายก็หล่อนะ น้องใช้อะไรทำไมหน้าขาวจัง <laughs> เรามาดูปลาเผาแล้วก็มาดูพ่อค้าด้วย <laughs> สวัสดี คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
มาซื้อไก่ครับผม แล้วก็ส้มตำอร่อยที่สุดในโลกครับ
ซื้อ เหรอ
ร้านแซ่บกัดฟัน
แซ่บกัดฟัน
ตรงข้ามกรมสรรพสามิต
ขายดีมากอะต้องไก่หมุนสามไม้อะเธอ